สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันกับคุณครูหยงนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมภาษาพาสนุกค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันนั้น คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมล่ะคะ เราไปเล่นเกมกันก่อนค่ะ เกมจับคู่พยัญชนะกับภาพ พยัญชนะขอไข่ตรงกับภาพในข้อใดคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง
Six, five, four, three, two, one.
พยัญชนะนอหนูตรงกับภาพในข้อใดคะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
พยัญชนะทอธงตรงกับภาพใด
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
พยัญชนะปอปลาตรงกับภาพในข้อใดคะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
พยัญชนะตัวบอใบไม้ตรงกับภาพในข้อใดคะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เด็กๆได้ทบทวนเล่นเกมกันไปแล้ว เด็กๆจำพยัญชนะได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ เราเล่นเกมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะตัว ทอธง นอหนู บอใบไม้ และก็ปอปลาค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนกันนั้น คุณครูหยงจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูการเขียนลีลามือก่อนค่ะ เอาละค่ะ เริ่มจากตัวพยัญชนะทอธงก่อนนะคะ ทอธงนะคะ เด็กๆให้เด็กๆนะคะ จุดลากตรงลงมานะคะ ลากข้างค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปนะคะ เฉียงโค้งมาเป็นตัว ทอธงค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาเขียนตัวนอหนูกันค่ะ อ่านอหนูนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ลากตรงลงมาค่ะ โค้ง ม้วนแล้วก็ลากขึ้นเป็นตัว นอหนูค่ะ ต่อไปบอใบไม้นะคะ อ่าม้วนเป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะม้วนหัวเขาก่อนแล้วลากตรงลงมานะคะลากข้างแล้วก็ลากขึ้นไปเป็นบอใบไม้ค่ะต่อไปนะคะตัวสุดท้ายเรามาดูการเขียนเบาะตัวปอปลาค่ะม้วนหัวกลมๆนะคะ ลากตรงลงมาค่ะลากข้างแล้วก็ลากขึ้นไป แบบนี้เลยค่ะตัวพยัญชนะปอปลาค่ะ
ให้เด็กๆหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า สามสิบสอง และ สามสิบสาม ค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆเรามาเริ่มเขียนพยัญชนะตามรอยปะกันเลยค่ะเริ่มจากตัวพยัญชนะทอทงก่อนนะคะ เมื่อกี้เด็กๆได้รู้กันเขียนลีลามือไปแล้วอ่าเด็กๆมาดูนะคะจุด ลากตรงลงมา ลากข้างแล้วก็ลากขึ้นไป อ่าแบบนี้เลย ต่อมานะคะจุดตรงนี้ ลากข้าง ขึ้นโค้ง แบบนี้เลยค่ะจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนต่อให้เสร็จเลยนะคะต่อมานะคะมาเขียนพยัญชนะตัวนอหนูค่ะนอหนูม้วนหัวแบบนี้เลยค่ะม้วนหัวกลมๆลากลงมา โค้งขึ้นมานะคะอ่าลากขึ้นนอหนู อ่ามาดูนะคะจุด ม้วนหัว ลากลงมาโค้งแล้วก็ม้วนขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะตัวพยัญชนะนอหนูค่ะ
พยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะ จุดม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะ ลากลงมา ลากข้าง และก็ลากขึ้นไปค่ะ เอาละค่ะ มาเขียนกันเลยนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลม ลากลงมา ลากข้าง แล้วก็ลากขึ้นไป พยัญชนะตัวบอใบไม้ค่ะ เด็กๆไปเขียนให้ครบเลยนะคะ พยัญชนะตัวปอปลาค่ะ ม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะ ลากตรงลงมา ลากข้าง แล้วก็ลากขึ้นไป อ่า มาเขียนค่ะ ม้วนหัวเป็นวงกลม ลากข้าง แล้วก็ลากขึ้นไป พยัญชนะตัวปอปลาค่ะ เด็กๆไปเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เอ๊ะ เราเขียนตัวอะไรไปบ้างนะคะ อ่า พยัญชนะตัวทอทง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา เด็กๆไปเขียนให้ครบทุกตัวนะคะ จากนั้นเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ